คอมเมนต์เวียดนามหลังไทยประกาศชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงชุดลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสาม คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่า พรพรรณกลับมารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของทีมไทยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามั่นใจว่าทีมชุดนี้จะได้แข่งขันตั้งแต่ต้นจนจบทัวร์นาเมนต์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสองพี่น้องบุญเลิศเปิดแอร์นอนอยู่ที่บ้าน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคาดว่าทีมชุดนี้น่าจะไม่มีปัญหา และจะสามารถแข่งขัน VNL ได้ตลอดทั้ง สาม สัปดาห์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพรพรรณหายจากอาการบาดเจ็บแล้วเหรอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไทยใช้ทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดต้องสะสมคะแนนเพื่อไปแข่งขันโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยชุดนี้ค่อนข้างแก่ไปหน่อยนะ ไม่เห็นมีผู้เล่นเยาวชนเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าว้าวทิชากรบุญเลิศ เอ็ม บี ยอดเยี่ยมของไทยกลับเข้าสู่เล้าไก่แล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใช้ชุดนี้แข่งขันจนจบทัวร์นาเมนต์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมชุดนี้น่าจะแก่ที่สุดใน VNL สองพันยี่สิบสาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่มีผู้เล่นหน้าใหม่เลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเพิ่งจะแข่งขันสัปดาห์ที่หนึ่งเท่านั้น แต่ไทยก็ใช้ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ถ้าหากมีปัญหาเกิดขึ้นสัปดาห์ต่อๆไปก็อาจจะไม่ชนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เอ็ม บี ของไทยนอกเหนือจากหัตถยาและทัดดาวแล้วมีเพียงแค่วัชริยาและแก้วกัลยาเท่านั้นที่ดีที่สุดส่วนที่เหลือคือผู้ทำลายเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทิชากร คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสศิภาพรและวิภาวีกลับมาสู่ทีมชาติแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านี่คือทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยในปัจจุบันแผนการของสัปดาห์ที่หนึ่งเปิดเผยขนาดนี้ สัปดาห์ต่อไปก็คงจะใช้ชุดเดิม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสศิภาพรและวิภาวีแข่งขันกับทีมชุดหนึ่งในในรายการ VNL ระดับโลกแล้ว แต่ฉันยังคิดอยู่เลยว่าพวกเขายังเล่นให้กับทีมเยาวชนไทยอยู่